สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กครับเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะฮะในรายการ Singha Idol ครับซึ่งวันนี้คนหัวใจสิงห์ที่ผมนัดเจอเขาเนี่ยนะฮะผมนัดเจอเขาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับก็คือมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับที่คณะนี้เลยครับศิลปะอุตสาหกรรมหรือว่า Industrial Design นั่นเองนะครับพี่คนนี้เนี่ยได้รางวัลตั้งแต่ตอนเรียนแล้วครับแต่ว่าตอนทำงานจริงจังเนี่ยเขาได้รางวัลระดับโลกถึง2เวทีด้วยกันนะครับแล้วก็งานของเขาเนี่ยนะฮะก็คืองานออกแบบบรรจุภัณฑ์ครับพี่คนนี้คือพี่แชมป์ครับพี่แชมป์สมชนะกังวารจิตผมนัดกับเขาไว้ตรงนู้นเดี๋ยวไปเจอกับเขาเลยครับตามมาฮะ สมชนะกังวารจิต ชื่อนี้กลายเป็นชื่อคุ้นหูในวงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ทั้งในประเทศไทยและในระดับโลกตั้งแต่ปี 2553 ครับเพราะเขาคือคนไทยที่ไปคว้ารางวัลที่ 1 ระดับโลกถึง 2 เวทีใหญ่ด้วยกันได้แก่รางวัล Pen Award 2010 และ 2011 ระดับ Gold Award กับผลงานที่มีแนวคิดในการออกแบบที่ค่อนข้างแปลกครับบวกกับการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆผ่านสินค้าที่ไม่เคยมีบรรจุภัณฑ์ใดทำมาก่อนและล่าสุดกับรางวัล The Dieline Award 2011 จากสมาคม The Dieline มีบริษัทชั้นนำของโลกส่งผลงานรวมกว่า 900 ผลงานจาก 31 ประเทศโดยตัดสินจาก 12 ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอาทิผู้สร้างแบรนด์โคคาโคล่า เฮอร์ชี่ ฮอลมาร์คซึ่งคุณสมชนะเนี่ยนะครับสามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นจนคว้ารางวัลสูงสุดสร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลกได้อย่างสวยงาม และตอนนี้ครับโจ๊กก็นั่งอยู่กับ Idol ของเราในวันนี้แล้วนะครับพี่แชมป์ครับสวัสดีพี่แชมป์ฮะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้เรานั่งอยู่ที่มหาลัยของพี่นะครับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้า
อือฮึ เจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
โอเคขอบคุณที่ช่วย <laughs> บรรยากาศตอนนี้กับตอนนู้นมันต่างกันเยอะไหมพี่พี่จบมากี่ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีแล้วครับ เอ๊ะผมต้องเข้าเรียนหรือเปล่า ต้องมีอาจารย์เช็คชื่อหรือเปล่า รู้สึกแบบรู้สึกดีครับ นานๆจะกลับมาทีนึง
วันนี้เนี่ยที่เราเชิญพี่มาออกเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนไทยที่ได้รางวัลระดับโลกในการออกแบบแพคเกจจิ้ง
ครับ อ่า
เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะหรือว่าผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์รางวัลที่พี่ได้มาเนี่ยก็คือรางวัลระดับโลกทั้งนั้นเลยนะฮะทั้ง
ครับ บรรจุภัณฑ์
Pen Award แล้วก็ The Dieline Award นี่คือรางวัลระดับโลกเนี่ยผมอยากรู้ว่ามัน
ฮะ
ขนาดไหน
คือคนไทยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคือคนไทยเก่งอยู่แล้วมีฝีมือซึ่งแบบไปได้ทั้งรางวัลฟิสิกส์เคมีชีวะแบบโอ้โหระดับโลกเหรียญทองอะไรก็แล้วแต่หรือแบบจะเป็น
อืม อืมอืม อ่าอ่า
robot ที่แบบเอา
อ่า
robot ไปหยิบลูกบอลแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแบบโอ้โหคนไทยเก่งมากหรือแม้แต่ชกมวยใช่ไหมเก่งมากแต่ ในมุมหนึ่งก็คือมุมดีไซน์เนี่ยคือผมก็พยายามช่วยอยู่นะครับช่วยแบบผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยมีชื่ออยู่บนเวทีโลก
อืม
ซึ่งรางวัลที่ได้ก็คือทั้ง Pen Award กับ
เออ
The Dieline เนี่ยมันเป็นรางวัลทางด้านบรรจุภัณฑ์ที่เป็นระดับโลกจริง ๆ ซึ่งมีแบบผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยจากแบบพวกแบรนด์ดังๆทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโคคาโคล่าหรือแบบเป็นแบรนด์อื่นๆ ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้คือสู้เขาไม่ได้จริงๆแล้วครับแต่ก็มีความใฝ่ฝัน
อืม อืม
พอได้ลองส่งผลงานเข้าร่วมเวที 2 เวทีเนี่ยปรากฏว่าก็ชนะมาทั้ง 2 เวที ซึ่งแบบเกินความภาคภูมิใจครับ
ยิ่งกว่าภาคภูมิใจ
ยิ่งกว่าภาคภูมิใจครับ
ไอ้ผลงานที่พี่ส่งไปประกวดนี่มันเป็นอะไรบ้าง
เอาก่อนอื่นนะครับ อันนี้เป็นรางวัล
รางวัล
นี่คือของ Pen Award ใช่ครับเนี่ยครับมันจะเป็นเนี่ยครับ
Gold Pen Award
มันก็เป็นผักเนื้อครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเนื้อหรือเปล่า
อืม
หรือผักหรือเปล่า
เฮียสด
แกะให้ดูเลยไหมครับ
ได้ไหมล่ะพี่
ได้ฮะ
อ่ะเหมือนมากเลยนะ
นะฮะเราก็แบบ คือแนวแนวบ้าๆครับแบบกวนๆไปวันๆนะจริง ๆ แล้ว
เออ
เนี่ยครับมันคือเสื้อ เราก็จะรู้สึกว่า
โห
เฮ้ยโอ้โห มันหลอกเรานี่หว่า แต่จริงๆมันก็เป็นแบบกิมมิคในการดีไซน์ที่แบบขำๆอะไรครับ
เออ กิมมิคกิมมิค
ปรากฏว่าฝรั่งที่ตรวจคณะกรรมการเนี่ยโอ้โหแบบชอบมากแบบเฮ้ยผมเคยเดินแบบ <laughs> ผักเนื้อ ผมก็ซื้อไปตามปกติตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแต่วันนี้มันไม่ใช่ละ
อืม
วันนี้เขาเห็นผักเห็นเนื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขานึกถึงไอ้แบรนด์ที่มันเป็นเสื้อเนี่ยครับ
อืม
ผมก็ มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรครับ
อันนี้คือรางวัล Pen Award
ใช่เฮียสดจริงๆมันมาจากอันที่ต้องไปจินตนาการเองนะเดี๋ยวผมจะพูดไม่เยอะนะครับผมจะพูดสั้นๆ
พี่แกเขาสดนะฮะ เออ
แล้วตรงจินตนาการเองว่าเฮียสดมันมาจากไหนเฮียสดเนี่ยมันมาจาก เฮียสด
เออโอเค
เฮียสดนะครับ มันมาจากเฮียสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน
<laughs> แล้วนี่ใครคิดชื่อแบรนด์ครับพี่
<laughs> ผมเป็นคนคิด
อะไรฮะ
นะฮะผมก็แบบกวนๆครับกวนๆไปวันๆอันนี้ของ
กลัว
The Dieline อันนี้ คือที่หนึ่งของโลก
The Dieline ที่หนึ่งของโลกให้ผมถือโอเคได้พี่โอ้เฮ้ย
ถือครับมันจะหนักมาก
The Dieline โห
มันคือแบบ จริง ๆมันก็เป็นโจทย์ง่ายๆครับ
แจ๋ว
มันคือมันเป็นแบรนด์ของช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
อืม
มันก็เป็นช็อกโกแลตทั่วไปที่แบบเขาก็สั่งทางผมบอกว่าเอ้ยอยากทำแบบถุง shopping bag อะครับ shopping bag ก็คือถุง กระดาษนะครับผมก็เอ้ยโหสั่งง่ายเว้ยแต่ตอนคิดเนี่ยมันกลุ้มอกกลุ้มใจ
อืม
ผมก็เลยว่าเอ๊ะลองคิดดูว่าเวลาให้อะมันเหมือนกับขอบคุณนะครับ คุณโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผมครับได้โอ้ยมี
แต่จริง ๆแล้วมันเราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ครับ
อ่า
เราสื่อสารมันผ่านกับรูปแบบของตัว ถุงได้เลย มันก็เป็น die-cut นะฮะไว้แล้วก็เราก็พลิกขึ้นมาความรู้สึกของเราใช่ครับ
อืม เหมือนคล้ายๆการแปลอักษรอ่า
ถูกต้องคล้ายๆการแปลอักษร
อ่า
อย่างเช่นผมแบบโอ้โหผมแบบรักคุณโจ๊กมากเลย ผมก็ทำหัวใจให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าโอเค สยิวกิ้ว
หรือผมอาจจะใช้ หรือใช้เป็นแบบเขียนว่าโจ๊กก็ได้
อ่า
แต่ที่ไปแสดงนี่ได้ที่หนึ่งของโลกนะฮะที่ museum ที่ชิคาโก
อืม
ฝรั่งชอบมากครับเขียนคำว่า fuck โอ้โหฝรั่งชอบมากครับจริงๆแล้วมันก็เป็นงานที่มันดูไม่ได้ซับซ้อนอะไร
<laughs> ไม่ได้ซับซ้อนแต่เรา create ได้ต่อไงเออเราสนุกได้กับมันต่อ
ใช่ครับ มัน อะไรแบบนี้ครับถูกต้องคือ
อ่า ในความเป็นจริงคือพี่ที่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รางวัลขนาดนี้มันควรจะแบบเฮ้ยยิ่งใหญ่ว่ะ
อ๋อคือต้องเข้าใจว่าคือดีไซน์วงการดีไซน์ในบ้านเราคนมันไม่ได้ยอมรับเท่าสากลในวงการไทยเนี่ยสิ่งที่จะมีชื่อหรืออะไรที่ยอมรับเนี่ยก็ส่วนมากที่จะเป็นอะไรที่มันเป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
กีฬา
กีฬาถูกต้องหรือเป็นแบบเราเป็นดาราซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกระแสตลอดแต่เนี่ยมันเป็นมุมที่มันเป็นมุมนึงอะครับเหมือนผมไปได้รางวัลการสร้างนวัตกรรมการปลูกผักสมมุตินะฮะ
อ่า อืม อืม เออ
มันก็เท่านั้นครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิชาการนะครับวิชาการคนก็จะแบบไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แต่หนังสือพิมพ์อะไรมาลงครับลงให้ผมอัตโนมัติ
เออเออ หลังจากนั้นชีวิตพี่เปลี่ยนไปไหมครับ
ผมใช้ชีวิตแบบเดิมอะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผมมีมุมที่นึกถึงคนอื่นมากขึ้นหมายถึงว่าคนอื่นเขาก็อยากที่จะมารับรู้แนวความคิดเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆเนี่ยตรงนี้ผมเปลี่ยนไปจากผมการคิดงานคิดคนเดียวมีระบบความคิดคนเดียวแต่เมื่อได้รางวัลเมื่อออกสู่สายตาคนอื่นๆเนี่ยตัวเราเองเราต้องพยายามสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าผมเป็นคนอายุไม่ได้เยอะมากครับเพิ่งจะ29เองครับซึ่งน้อยมากๆผมก็ดีรู้สึกดีที่แบบเฮ้ยเราสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่อาจจะอายุน้อยกว่าเราหรือมากกว่าเราเนี่ยให้มีพลังเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะเป็นมุมนี้มากกว่าที่ผมค่อนข้างจะเปลี่ยนไปจากเดิมครับ
อืมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยชีวิตเราเปลี่ยนตรงที่แบบเฮ้ยเรามีงานเข้ามามากขึ้นจากที่เดือนหนึ่งปกติได้5งานตอนนี้มัน10งาน15งาน20งานเข้ามาหาเรามันเป็นอย่างนั้นด้วยไหมพี่
อ๋ออันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ครับ
เป็นปกติอยู่แล้วเนอะถ้าคนได้รางวัลมานะ
ใช่คือจริงๆผมว่างานมันอยู่ เต็มท้องฟ้าเราแค่จับมันให้ถูกรู้จักใช้อุปกรณ์ในการจับมันให้ถูกครับเราใช้มือจับอากาศอาจจะไม่ได้เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรสักอย่างจับมันให้ถูก มันก็จะได้งานอยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมดา
มันเหมือนทุกคนมันมีจุดที่เป็นจุดยืนของตัวเอง
ใช่ครับ
จุดที่ตัวเองจะแบบแสดงความสามารถได้
ฮะ
แค่ยืนให้มันถูกจุดเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากจะรู้ตอนเด็กๆของพี่บ้างแต่ผมขอเบรกกันได้ไหมพี่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะขอกลับมาถามว่าตอนเด็กๆพี่เป็นยังไงทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้
อือฮึ ครับ อ่าฮะได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้ากับพี่แชมป์นะฮะ
ครับ
ในรายการ Singha Idol ครับ
ก่อนจบเนี่ยผมได้รางวัลมา เยอะอยู่แล้วผมก็เลยแบบอยากจะส่งในระดับโลกที่ผมได้มันเป็นระดับเอเชียตัดสินใจส่ง
ตั้งแต่ก่อนจบได้ระดับเอเชียแล้ว
ใช่ครับก่อนจบมีประมาณ15รางวัลนะครับ
สนับสนุนโดย Singha
ยังอยู่กับพี่แชมป์นะฮะใน Singha Idol นะครับเบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันถึงงานของพี่ที่ได้รางวัลมา ก็คืองานออกแบบบรรจุภัณฑ์ขอย้อนไปตอนเด็กบ้างได้ไหมอยากรู้ว่าคนที่เขาเก่งขนาดนี้ตอนเด็กๆเขาเป็นยังไง
อือฮึ อืม
ที่บ้านพี่พ่อแม่ได้ส่งเสริมทางด้านศิลปะอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กเลยป่ะฮะ
ที่บ้านกับศิลปะนี่แทบจะห่างกันคนละเรื่องกันเลยครับคือที่บ้านผมก็พ่อก็รับราชการเป็นตำรวจก็อย่างว่านะครับคุณพ่อเป็นตำรวจก็ต้องการให้ลูกเป็นตำรวจสายเดียวกันใช่ไหมครับได้มีโอกาสไปเรียนนิติศาสตร์คือคุณพ่อก็บอกว่าเฮ้ยอาต๋อยไตรภพเนี่ยเขา
สายเดียวกันนะเออ
จบนิติศาสตร์มานะเขาก็ยังแบบไม่เกี่ยวกันหรอกอะไรเงี้ยผมก็
เออเออ เออ
โอเคคุณพ่อคงจะให้ไปเรียนสายเดียวกับแกก็ไปเรียนอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งซึ่งผมไปเรียนเนี่ยนิติศาสตร์แต่งตัวไงครับ
แต่งตัวก็ต้องเรียบร้อยหน่อยฮะอ่า
เรียบร้อยโอ้โหผมนี่ครับกางเกง 3-4 ส่วนมาเลย <laughs> สะพายเป้ที่เป็นถุงกระสอบตลอดเวลาซึ่งแบบก็ดีฮะเป็นตัวประหลาดในนั้นก็ทำไปได้นะมาคิดถึงวันนี้นะฮะก็รู้สึกว่าทำไปได้จริงๆก็เรียนอยู่ประมาณสักพักหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วแหละเรามันแบบไม่อยากที่อยู่ในกรอบคือมันสิ่งที่สอนคือไม่อยากอยู่ในกรอบอย่างที่มันเกิดขึ้นก็เลยออกมาเรียนวาดรูปปกติก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วครับชอบวาดรูปขำๆใช่ครับก็วาดโดยที่แบบไม่ได้มีจุดหมายไม่ได้มีเป้าหมายก็วาดสุ่มสี่สุ่มห้าเรื่อยเปื่อยพอวาดอยู่แล้วก็เลยตอบตัวเองว่าเฮ้ยลองเรียนวาดรูปดูก็เลยไปเรียนสถาบันวาดรูปหนึ่งที่
เออ ตั้งแต่เด็กเลยอ่า อืม อืม
เรียนได้อยู่ประมาณ3ครั้งก็เลยไม่เรียนละเพราะว่ารู้สึกว่าที่สอนวาดรูปเนี่ยเขาไม่ได้สอนเลย เขาก็เอาถ้วยเอาชามเอาไหมาตั้งให้เราวาด <laughs> ตามความคิดของเราก็วาดสักพักทางอาจารย์เขาก็หายไปหายไปนานมากแล้วก็มาอีกทีนึงก็มาตรงนี้วาดผิดนะตรงนี้วาดแสงเงาเปลี่ยนใหม่แล้วก็หายไปอีกผมก็เลยเฮ้ยวาดเองดีกว่าเงี้ยก็เลยวาดหยิบของใกล้ตัวที่บ้านได้ไงก็มาตั้งวาดเป็นปึ้งครับ
อืม
แล้วก็ลองไปสอบดูก็ปรากฏว่าติดลาดกระบังก็คือที่นี่นั่นเอง
แล้วหลังจากนั้นเข้ามามันต้องมีการเลือกเรียนอะไรอีกไหมพี่
คือสถาปัตย์มันจะมีหลายสายซึ่งผมเป็นสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์
อืม เลือกตั้งแต่แรกว่าง่ายๆเลือกตั้งแต่แรก
ใช่เรื่องตั้งแต่แรกแต่ในออกแบบผลิตภัณฑ์มันก็ทุกอย่างครับจะเป็นเก้าอี้โต๊ะเสื้อผ้าหรือจิวเวลรี่หรืออะไรเงี้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างพอเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เลือกอีกทีนึงนะครับพอเข้ามาเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยคือเข้ามาตอนปีแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ขยันอะไรเท่าไหร่เกรดเกิดก็แบบน้อยมากซึ่งผมก็พักอยู่แถวเนี้ยนะครับตอนเมื่อก่อนอาจารย์เขาก็โทรมาเจอที่ห้องพักครูหน่อย
อืม อืม
ผมก็เฮ้ยอะไรวะก็เลยไปเจอโอ้โหผมก็นั่งอยู่เงี้ยครับ
อืม
อาจารย์ยืนล้อมอยู่แบบ ยังกับมีคดีอะไรสักอย่างหนึ่งแกก็บอกว่าเฮ้ยตัวนี้ได้น้อยนะตัวนี้ได้น้อยซึ่งแบบ สรุปว่าคะแนนมันน้อยมากซึ่ง ผมก็แบบก็คือเหมือนเข้าแล้วเราก็แบบขอปลดปล่อยอะครับเหมือนเข้าลาดกระบังได้ก็ขอปลดปล่อยไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็เตือนหลายท่านเขาก็มาเตือนไซโคก็เลยพลิกเปลี่ยนความคิด
อืม
ระดับหนึ่งจนแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เรียนอาจารย์เขาก็บอกว่าให้เอางานไปส่งประกวดปรากฏว่าส่งแล้วก็เริ่มได้เข้ารอบก่อนตอนแรกเริ่มได้เข้ารอบ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอเราไม่ได้ขยันเรียนได้เข้ารอบอีก ก็เลยแบบเฮ้ยมันก็เท่อะแล้วแบบเพื่อนคนอื่นไม่ได้เข้าแต่ผมได้เข้ามันก็แบบผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยได้เข้าก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยหาวิธีการเกเรอีกแบบหนึ่งคือเกเรในเรื่องเรียน
เริ่มรู้สึกแล้ว อืม
ก็เลยเรียนมาทำงานประกวดส่งก็ได้ส่งก็ได้ได้มาแบบบ่อยมากก็คือแบบมีตอนสุดท้ายมีติดตัวก่อนจบเนี่ย15 รางวัล ซึ่งรางวัลที่ภูมิใจที่สุดจะมีอยู่ 3 อย่างคือระดับเอเชีย
อืม
นะครับอันที่ 1 แล้วก็เป็นรางวัล thesis หรือวิทยานิพนธ์ยอดเยี่ยมของประเทศ อันที่ 3 คือเป็นนักศึกษาดีเด่นของมหาลัย <laughs> ซึ่ง
จากไอคนที่โดนล้อมรอบ
ผมก็แบบเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เกรดห่วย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 
ใช่ครับเพิ่งแบบ
กลายเป็นคนที่เทพมาเลยอะเมฟขิงขิงอย่างที่พี่บอกอะเออ
ซึ่งผมว่ามันเรียนก็เกเรได้ฮะ
อืม
ซึ่งแบบหมายถึงว่าเกเรในเรื่องฝั่งเรียนเนี่ยผมว่ามันก็เท่ไปอีกแบบ
ไม่แล้วตอนแรกๆผมถามจริงตอนที่พี่เริ่มแบบเข้ารอบไม่พอได้รางวัลอาจารย์ไม่งงเหรอไม่เวอร์จากคนที่เกรดแบบ
โอ้ยแรกๆมันคงแบบคือตอนส่งแรกๆที่แบบได้รางวัลครั้งที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันคงแบบมันก็คงเฉยๆอ่ะพอได้เริ่มได้มากขึ้นเริ่มได้มากขึ้นเนี่ยเราเริ่มกลายเป็นลูกรักไงครับ เราเริ่มกลายเป็นลูกรักของอาจารย์ ซึ่งแล้ววันนี้อาจารย์เขาก็เชิญผมไป
อืม
พูดไปสอนน้องอะไรเงี้ยครับผมก็แบบจากแบบเราไม่ใช่อ่ะเรามาแบบเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะดีครับโชคดีที่คิดได้นะครับ
มันแค่เป็นจุดเปลี่ยนแก๊กเดียวเลยจริงๆ
นิดเดียวเท่านั้นเองใช่ครับ
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and
เอางี้ดีกว่าผมให้ออกแบบนี้ได้ไหมพี่ซีดีผมเอง
ผมออกแบบได้ทุกอย่างครับยกเว้นความรัก
โอ้โห
<laughs> ความรักออกแบบยาก
เพราะว่ารักออกแบบไม่ได้
ใช่ครับมันรักมันออกแบบไม่ได้จริงๆลำบากมาก
ถ้าสมมติพี่อันนี้คือซีดีชื่อว่าซอนกฮูกตาโตมีกิมมิคเป็นนกฮูกเป็นอัลบั้มของพวก
ฮะ
Monotone Music Production
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มีผมเข้าไปแจมเพลงหนึ่งอันนี้ใกล้ตัวมากผมหยิบมาให้พี่แล้วบอกว่า ถ้าสมมติไอซีดีปกติเนี่ยผมอยากจะทำ limited สัก100 แผ่นให้มันมีลูกเล่นสำหรับแฟนเพลงตัวจริงหน่อย
อืม
ทำไงได้พี่
ถ้าถามณตอนนี้ ให้คิดทันทีเนี่ยผมว่าระดับแรกเลยคือไม่ว่าจะเป็นปกรูปแบบอะไรก็ตามที่มีวางอยู่บน shelf มันก็จะเล่นลวดลายซ้ำกัน คราวนี้มันมีหนึ่งมุมมองทางด้าน packaging อันนี้คือ packaging ใช่ไหมก็คือโครงสร้างบรรจุภัณฑ์โครงสร้างก็คือกล่องมันนั่นเอง
อืม
นะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องทำกล่องสี่เหลี่ยมเราจะทำกล่องเป็นนกฮูกอาจจะมี die cut เป็นนกฮูกนกฮูกอาจจะหุบปีกอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วเวลาเราไปถือมันกลางปีกอาจจะเห็นลูกตามันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับคือเราสามารถที่จะสร้างความแปลกใหม่ได้ด้วยโครงสร้างบรรจุภัณฑ์แค่นี้ครับมันก็ไปตั้งอยู่แล้วมันก็เด่นกว่าคนอื่น
อืม
คนอื่นเขาก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาเล่นลวดลายแต่ของเราเนี่ยอย่างน้อยคนต้องหยิบอันนี้จะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องราคาหรือเรื่องผลงานอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
แต่รับรองว่าคนหยิบแน่นอนครับจากประสบการณ์แน่นอน
และอย่างหนึ่งเราต้องไปเช็คไหมพี่ว่าแบบเฮ้ยไอ shelf ทั่วไปเนี่ยมันจะวางซีดีเราได้ไหม
อันนี้แน่นอนครับอันนี้เป็นเรื่องของ Design criteria ก็คือข้อจำกัด นะครับ
ต้องมีข้อจำกัดด้วยสำหรับการดีไซน์
ใช่ ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยมันไปวางได้จริงเปล่า
ใช่สมมติเราวางกินที่2อันไอ้นี่ทางห้างเขาก็ไม่ยอมแล้วบอกเฮ้ยไม่ได้ละคุณไปกินที่เขาอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบมีวิธีครับโครงสร้างบรรจุภัณฑ์ครับผมว่าปรับตรงนี้นิดนึงขายได้เพราะว่าชื่อเชื่อหรือแม้แต่นกฮูกเนี่ยผมว่านกฮูกเนี่ยเอาเก็บมันไว้ดีแล้ว
อืม
เราจะสื่อด้วยความเป็นนกฮูกให้มันมากชัดเจนกว่านี้อีกด้วยโครงสร้างอย่างที่ผมบอกเนี่ย แน่นอนครับยังไงคนต้องหยิบแน่นอนชัวร์
อืมโอเค แต่พูดถึงพี่ก็เคยทำงานไอ้สิ่งที่มันอยู่ในกรอบมาบ้างแล้วตอนที่จบใหม่ๆตอนนั้นพี่รู้สึกว่ามันไม่
ใช่ฮะ
happy ไหม
ผม happy ในความเป็นกรอบระดับหนึ่งผมแบบ alert นะผมต้องการแบบ เต้นทางนี้ก็ติดทางนี้ก็ติดเอาเป็นว่าผมไปหาเวทีที่มันเหมาะสมกับผมก่อน
อืม
และเดี๋ยววันหนึ่งผมอาจจะกรอบแบบนี้ผมอาจจะชอบก็ได้อะไรครับซึ่งมันไม่ผิด
สนับสนุนโดย Singha
To realize what we used to have, we don't have it anymore.
หลายๆคนจะคิดว่าแบบการเรียนออกแบบหรือการเรียนสถาปัตย์อะไรครับต้องแบบวาดรูปเก่งจริงๆแล้ววาดรูปเนี่ยแทบจะจำเป็นแค่การสื่อสารเฉยๆว่าเอ้ยของเรามีความคิดแบบนี้อะไรแค่นั้นเองดีไซเนอร์ระดับโลกนะครับวาดรูปไม่สวยเลยครับวาดรูปไม่ค่อยจำเป็นครับจำเป็นที่เราต้องปลูกฝังตัวเองให้เป็นคนช่างสังเกตตั้งคำถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ยทำไมสิ่งที่เราเห็นมันต้องเป็นแบบนี้อย่างเช่น ผมไปเห็น โดนัทง่ายๆนะโดนัททำไมโดนัทจะต้องมีรูหรือเปล่าอะไรครับเราตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็หาคำตอบมันเนี่ยต้องปลูกฝังตรงนี้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเราจะมีข้อมูลอยู่ในหัวเยอะแล้วก็สามารถที่จะแปลเปลี่ยนเป็นไอเดียได้แค่นั้นเองครับง่ายๆ
พอเริ่มประกวดเยอะๆเนี่ยประสบการณ์นี่มันเกี่ยวไหมพี่เรื่องของการชินเวทีทำให้เราได้รางวัลง่ายขึ้นไหม
เกี่ยว ได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าเอางี้เหมือนกับเวลาผมเป็นนักบอลผมเป็นโรนัลโด
อืม อ่า
ผมไปเตะที่บ้านเรอัลมาดริดโอ้โหตลอดทั้งซีซั่นเลยกับเตะบ้านทีมอื่นทีมเยือนถูกไหมครับมันต่างกันมากสิ่งที่เราทำมันบ่อยๆเราจะเดาได้เราจะมี
อืม
trick มีประสบการณ์จากมันเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม ดังนั้นเราต้องออกไปเตะนอกบ้านบ่อยๆ
ใช่
ไปหาเวทีลงเวทีทำบ่อยๆเพื่อที่จะได้รับประสบการณ์มันกลับมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันเกี่ยวว่าเราต้องตีโจทย์ไหมพี่ว่าใครเป็นกรรมการ
โอ้ยนี้สำคัญแล้วบางกรรมการบางท่านเนี่ยเขาอาจจะเป็นรุ่น ใหญ่แล้ว
อืม
เขาอาจจะมีวิธีการคิดหรือ generation เขาเนี่ยอีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็ต้องมองว่าเฮ้ยเขารับแนวความคิดใหม่ๆอย่างเราได้ไหม
อืม
ถ้ารับยังไม่ได้เราอาจจะเก็บความคิดนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เขาชอบให้มันถูกต้องมันก็จะได้รางวัลอยู่แล้วครับเคยประกวดบ่อยๆอ่ะคือผมได้แบบรางวัลมาเยอะมากจนต้องมีตู้หนึ่งที่เป็นตู้รางวัลขนาดนั้นแต่ถามว่ามีคนเคยถามเหมือนกันนะฮะว่าไม่ได้รางวัลเคยทำแล้วไม่ได้รางวัลไหม
อืมพอได้บ่อยๆคนมันต้องถามเฮ้ยเคยทำไม่ได้รางวัลมาป่ะ
คำตอบคือเคยครับคือตอนที่ไม่ได้เนี่ยสิ่งที่สอนผมคือโทมัสอัลวาเอดิสันเขาสอนผมว่าเขาทดลองหลอดไฟเป็น พันพันหมื่นหมื่นครั้ง ไม่ได้หลอดไฟที่เขาต้องการหรือไม่ติดสักทีเขาสอนตัวเองว่า เอ้ย เอาเหอะ มันใกล้จะครบแล้วแหละ มันจะต้องโดนอันที่ได้แล้วแหละ
อืม
เนี่ยเราทำในสิ่งที่มันไม่ได้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องได้แล้ว
อืม อ่า
มันก็สอนว่าเราโชคดีแล้วที่เราทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ เรารู้แล้วในสิ่งที่เขาไม่ชอบคืออะไรครั้งหน้าเราจะได้ทำสิ่งที่เขาชอบอะไรครับ
อ่า อืม อืม
มันสอนตัวเองในเชิงบวก
อืม
มากกว่า
และไอในเรื่องของโจทย์ถ้าสมมติว่าเราคิดไอเดียเพียวๆออกมามันอาจจะเต็มที่ไม่มีกรอบ
อือฮึ
แต่พอเรามามีลูกค้าอยู่ภายใต้บริษัทมีโจทย์มันทำให้ความแตกต่างของไอเดียมันต่างกันเยอะไหมพี่
ลูกค้าเนี่ยเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าบางเจ้าหรือบางรายเนี่ยเขาก็จะมีกรอบของเขาตามที่เขากำหนดมา มันก็จะสอนเราให้เราอะเล่นได้อยู่บนกรอบ ลูกค้าบางท่านเขาอาจจะกรอบใหญ่ขึ้นมา มันก็สอนเราเล่นอีกรูปแบบหนึ่งคือ
อืม
เมื่อเวทีมันใหญ่มากขึ้น ผมก็สามารถเต้นหรือ dance ได้ท่าที่แบบ
อืมอืม อ่าอ่า
แปลกๆมากขึ้น แต่ถ้ามีพื้นที่ให้ผมผมอาจจะเต้นอะไรได้บ้างไม่เยอะ
อ่ะ
ผมอาจจะเต้นแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นวิธีการสอนของเขา
เต้นแค่นิ้วอ่า
มันเป็นข้อดีครับ เราจะได้รู้จักปรับใช้ในเรื่องของขอบเขตของขนาดของกรอบต่างๆกัน
ซึ่งสำหรับพี่สำหรับส่วนตัวเลยนะพี่ว่าไหนมันสนุกกว่ามันยากมันง่ายกว่า
โอ้ไม่มีกรอบเลยครับหมดแดนกระจายเลยครับ B-boy กันเลยทีเดียว
แต่พูดถึงพี่ก็เคยทำงานไอ้สิ่งที่มันอยู่ในกรอบมาบ้างแล้วตอนที่จบใหม่ๆตอนนั้นพี่รู้สึกว่ามันไม่
ใช่ฮะ
happy ไหม
ผม happy ในความเป็นกรอบระดับหนึ่ง แต่เนื่องด้วยบางทีแล้วกรอบที่มันมีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสม
จำกัดความสามารถพี่
ใช่ มันอาจจะไม่เหมาะสมกับช่วงเวลาตอนนั้น
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับผมแบบ alert นะ ผมต้องการแบบ แต่เต้นทางนี้ก็ติดทางนี้ก็ติด เอาเป็นว่าผมไปหาเวทีที่มันเหมาะสมกับผมก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งผมอาจจะกรอบแบบนี้ผมอาจจะชอบก็ได้อะไรครับ ซึ่งมันไม่ผิด ผมก็เลยไปหาเวทีที่มันกรอบมันใหญ่ขึ้น สามารถที่จะ dance กระจายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ก็คือทำเองเลย
ก็คือทำเองเลย
เปิดบริษัทด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ทำคนเดียว
ตอนแรกทำคนเดียวเลยครับ
ตอนแรกทำคนเดียว
ตอนแรกก็นั่งทำดึกๆดื่นๆเนี่ยครับ คือผมสังเกตนะตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมจะสู้มาตลอด คือผมไม่ใช่ว่ามันง่าย ทุกๆอย่างมันพูดมันง่ายครับ แต่จริงๆแล้วตอนที่เราลงมือทำสม่ำเสมอเนี่ยมันจะยาก
อืม
ก็เริ่มทำจากตัวเองก่อน อยู่ดึกก่อน ลูกค้าก็เริ่มมีไม่มาก
อืม
เราเริ่มทำ เราเริ่มใช้ความจริงใจให้กับเขา เริ่มส่งผลงานประกวดระดับโลกเริ่มทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
อืม อืม
ศักยภาพเรามันมี ก็เริ่มค่อยขยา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 ยโตขึ้นเรื่อย
จนถึงตอนนี้ก็ได้รางวัลระดับโลกมาแล้วแล้วก็รางวัลอีกมากมาย
ๆใช่ ประสบการณ์หรือประวัติผมเนี่ยมันเป็นหนึ่งมุมมองที่คนไปฟังแล้วก็สามารถที่จะแบบปรับใช้ สามารถจะมีพลังเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าผมก็สู้พอสมควรกว่าจะมาถึงแบบนี้ ซึ่งอายุผมน้อยมาก
อืม
นะครับ แล้วก็ผมเป็นคอลัมนิสต์ด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆคอลัมนิสต์เราต้องเฮ้ยมันต้องอายุเยอะแก่ๆต้องมาเขียนนะคอลัมนิสต์หนังสือที่มันเป็นวิชาการนะครับ
เกี่ยววะพี่ เออ
มันต้องแบบอายุเยอะๆหรือแบบไปบรรยาย
ถึงจะน่าเชื่อถือหน่อย
ใช่ต้องน่าเชื่อถือแต่เดี๋ยวนี้ครับผมบอกเลยว่ากระแสคนรุ่นใหม่ที่แบบไฟแรงเนี่ยมากำลังมา เรานี่ถ้าเราแบบมีพลังทำอะไรเนี่ยโอ้ทำเลยครับตอนนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลายๆแบรนด์นะฮะที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะ
อืม
ที่แบบมาเหยียบชั้นแบบ พวกระดับผู้บริหารได้เนี่ยโอ้โหมีตอนนี้มีอะไรทำใช่
เด็กรุ่นใหม่ๆนี่เยอะมากที่
โอ้โหเด็กรุ่นใหม่นี่มีพลังเยอะมากจริงๆครับหรือแม้แต่เอาง่ายๆครับ
อืม
Facebook
มาร์คซักเคอร์เบิร์ก
มาร์คซักเคอร์เบิร์กเห็นไหมฮะเขารุ่นใหม่มากเลยครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กกับบิลเกตนี่คนละเรื่องเลยนะครับแต่มาร์คซักเคอร์เบิร์กก็
อืม อืม ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเห็นไหมครับคือแต่เนี้ยคนรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหมาแรงจริงๆอะไรแบบนี้ครับ
เถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ยนะ ก็ยังเด็กๆอยู่รุ่นแบบใกล้ๆพวกเรา
ใช่ครับ
ก็มี บริษัทใหญ่โตแล้วประสบความสำเร็จได้หรือว่าชื่อแชมป์ที่พ่อแม่พี่ตั้งให้เพราะเขารู้ว่าวันนี้พี่จะมาเป็นแชมป์
ใช่ครับ อาจจะเป็น สมชนะด้วย
สมชนะ แชมป์สมชนะโห
ผมว่าเป็นกุศโลบายของที่บ้านมากกว่าว่าตั้งชื่ออย่างเงี้ยเอาเด็ด <laughs> ไม่ขยันให้มันรู้ไป
ผมอะชื่อเกียรติยศ
อ่า
ห้ามทำชั่วอะไรใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ชื่อเกียรติยศห้ามทำชั่ว
ใช่ฮะ
โอเค
มันเป็นกุศโลบายหรือเปล่า
แล้วผมเกียรติยศและเกียรติสูงส่งอีกนามสกุลเฮ้ยนี่ทำชั่วไม่ได้เลยว่ะ
โอ้โห <laughs>
อ๋อพ่อแม่ตั้งคิดอย่างนี้นี่เองใครเป็น
ใช่
Idol ของพี่มีไหมฮะตอนที่ตั้งแต่เรียนจนถึงตอนนี้
Idol ของผมคือคุณป้าแก่ๆตามชนบทคุณปู่คุณย่าที่แก่ๆที่วันๆเขาก็ในบริเวณรอบๆเขาเนี่ยเขาก็จะมีชนบทนะฮะ
อืม
ก็มีทั้งหมูหมากาไก่วัวควายบ้านก็เป็นบ้านฟางอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนาไปนี่คือ
ทุ่งหญ้าแสงแดด
Idol ผมเลยเพราะว่าหนึ่งคือเขาดำรงชีวิตอยู่ในขอบเขตในการหยิบจับวัสดุอะไรมาใช้เนี่ยมันจำกัดในอดีตนะฮะเขาสามารถที่จะห่อพวกบรรจุภัณฑ์นึกออกไหมครับ
อืม
ทำไมบรรจุภัณฑ์ที่เกิดจากบรรจุภัณฑ์ใบตองอะครับพวกข้าวต้มมัดขนมใส่ไส้ทำไมต้องเป็นรูปแบบนั้นมันน่าคิดนะครับมันน่าจะตั้งคำถามว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนั้น
อืม ครับ
นี่แหละครับคือ Idol ของผมคือพวกรุ่นเก่าๆบรรพบุรุษอย่างเงี้ยครับเขาฉลาดมากในการที่จะจัดการในช่วงเวลานั้นได้อย่างแยบยล
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการกลัดไม้กลัดที่บ่งบอกถึงอาหารที่อยู่ข้างในสอดไส้อะไรถูกไหมครับ
อ่า
เขาฉลาดมากนะ
พวกนี้มันก็
มันเป็นวิธีคิดนะครับใช่อย่างเราเหรอแถบสี
สามารถบอกได้เหมือนกัน อ่า
หรือว่าโอ้มีทางออกเยอะแยะมากมายแต่เขามีขอบเขตแบบอย่างแคบครับหรือแม้แต่ตัวที่ขนมใส่ไส้มันจะมีเตี่ยวใช่ไหมที่ถือ
อืม เป็นที่จับ
ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีเตี่ยวมันก็ถือได้ก็ลองไปหาข้อมูลมาสรุปว่าเตี่ยวมันคือเวลาตอนนึ่งอะครับมันร้อนเขามีเตี่ยวอะเพราะว่าหยิบได้เลยมันไม่ร้อนนะครับ
จับปลายๆพอ
จับใช่หยิบมาใส่กระจาดเขาได้เลยซึ่งผมว่าโอ้โห
มันคิดล้ำลึกเว้ย
มันลึกโอ้โหมันลึกมากเลยแบบผมเนี่ยคือภูมิปัญญาไทยเนี่ยคือ
เออ
Idol ของผมเลยครับ
สุดท้ายครับผมขอถาม2อย่างแล้วกันเรื่องของคติประจำใจกับฝากถึงน้องๆหน่อยทางบ้านพี่ๆน้องๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้เพราะว่าพี่ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่เหมือนกันเผื่อบางคนเขาโตกว่าพี่
อือฮึ ครับ
แต่เขาก็ยังต้องการแรงบันดาลใจอยู่เหมือนกัน
ผมจะพูดเสมอมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำอะไรทุกๆคนทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม
ใช่ไหมครับคือหนึ่งคือเราต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำก่อนเราจะไม่ว่าเราจะทำเรียนหนังสือ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นึกออกไหมครับ เราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำเชื่อเนี่ยมันก็เป็น step แรกที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ พอผ่าน step เชื่อแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของศรัทธาศรัทธานี่เป็นขั้นสุดๆนะครับของความเชื่อ เราต้องทำให้ถึงตรงนั้นให้ได้ สมมุติเราเรียนถ้าเรามีความศรัทธาในเรื่องของการเรียนเราโอ้โหเราทุกอย่างเราจะขยันเรียน
อืม
สุดๆเลยนะครับ พยายามทำให้ความเชื่อเป็นความศรัทธาให้ได้ สุดท้ายเราลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอซะมันก็จะ success ได้ง่าย ๆ คือมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ นี่คือคติที่ผมพูดกับตัวเองมาตลอด
นี่คือสิ่งที่ฝากถึงคนทางบ้านคือเราต้องมีความเชื่อ
ใช่ครับ
เชื่อเสร็จเปลี่ยนให้มันเป็นแรงศรัทธาให้ได้และลงมือทำมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะเป็นความสำเร็จรางวัลที่ได้มาในทุกวันนี้นะฮะอย่างที่พี่แชมป์บอกว่าโหฟังดูมันเหมือนง่ายนะเราได้รางวัลระดับโลกมาเอเชียในก่อนเรียนจบมีตั้ง15รางวัลแล้วแต่เขาบอกมาว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับดังนั้นเราอยากจะเป็นแบบพี่แชมป์ให้ได้ก็ต้องลงมือทำ
ฮะ อือฮึใช่ครับ
อย่างที่พี่แชมป์บอกนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่แชมป์นะฮะพี่แชมป์สมชนะนะครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือการออกแบบมันคงมีนิยามของมันนะฮะผมคงไม่สามารถที่จะไปบอกนิยามของมันได้ แต่ผมว่าในมุมมองผมเนี่ยการออกแบบมันคือแบบสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยโลกมันสวยได้ด้วยการออกแบบครับเราสามารถสร้างความสวยงามได้ คือการออกแบบเนี่ยเราจงภูมิใจว่าเราสร้างสรรค์ให้โลกนี้มันสวยงาม
สนับสนุนโดย Singha
Alone. Your heavy heart is made of stone.